อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างข้อหนึ่งนะครับ เป็นตัวอย่างฝากให้คิดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันในห้องนะครับ โคมไฟส่องสว่างนะครับ โคมไฟ B เนี่ยเป็นโคมไฟส่องสว่าง มีมวล 2.5 กิโลกรัม โคมไฟนี้นะ 2.5 กิโลกรัม ขึงด้วยสายเคเบิล2เส้นคือ AB แล้วก็ BC ดังรูป โดย AB เนี่ยนะครับเอียงทำมุม 30 องศากับแกน x ส่วนอะไรครับ BC ทำมุม 45 องศากับแกน x เห็นเนาะ ถ้าขณะนั้นโคมไฟอยู่นิ่งนะครับ ก็คือไม่แกว่งอ่ะ ไม่แกว่งไปแกว่งมา เพราะการแกว่งมันมีผลทำให้แรงตึงเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็คืออยู่จะคิดในสภาวะตอนที่มันอยู่นิ่งพอดี คำถามคืออยากจะรู้ว่าแรงตึงภายในสายเคเบิล AB และ AC เนี่ยควรจะมีค่าเท่าไหร่ อย่างเงี้ยโคมไฟส่องสว่างตามท้องถนนเนี่ยเวลาเราวิ่งไปต่างจังหวัดจะเห็นว่าโคมไฟพวกนี้จะอยู่ตามสี่แยกเนาะ นะถ้าเป็นต่างจังหวัดที่ยังไม่เจริญมากเท่าไหร่เนี่ยโคมไฟก็จะเป็นลักษณะโคมไฟส่องถนนเนี่ยมันจะขึงอยู่ระหว่างถนนเลยถูกไหมแล้วก็ขึงกับเสาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เราทำการวิเคราะห์ก็คือเราทราบแรงตึงปุ๊บเราก็จะรู้ขนาดของสายเคเบิลเพื่อใช้ยึดโคมไฟแล้วปลอดภัย ไม่ได้ใช้งานอยู่ปุ๊บโคมไฟหล่นตกลงมานะครับรถขับผ่านปุ๊บตกลงมาปุ๊บเกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นอะไรครับ สายเคเบิลต้องมีความแข็งแรงมากพอที่จะอะไรครับรับน้ำหนักของโคมไฟที่มันรั้งตัวลงมานะครับก็อยากจะรู้ว่าสายเคเบิลเนี่ยมีแรงตึงเท่าไหร่นะครับหลังจากการคำนวณแล้วก็สามารถไปเลือกสเปคของอะไรครับสายเคเบิลได้เพื่อจะรองรับน้ำหนักโคมไฟส่องสว่างนะข้อนี้ฝากไว้ให้คิดนะครับ